สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็นี่มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิม วันนี้โอ้โหร้อน วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมา ไอ้นี่เปลี่ยนกระถางบอนซี่จ้ะ จาก อันนี้จะเป็นไม้แยกนอกของป้าอ้อยทั้งนั้นเลยเนาะอันนี้มีนามว่า อะไรวะอ่านก่อน อันนี้คือพระเจ้าอู้ทองเพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยแยกนอไส้ไว้ ประมาณ1 เดือนแล้วล่ะเนี่ยพระเจ้าอู้ทองตอนนี้ป้าอ้อยก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางเป็น กระถาง5 นิ้วเพื่อนๆเราก็จะมาเปลี่ยนกระถางกันเนาะ เพราะว่าบอนซี่ถ้าเกิดเลี้ยงมาโตแล้วเพื่อนๆเราก็ต้องเปลี่ยนกระถางเขาจะไม่งั้นเขาก็ไม่โตหรอก นี่อยู่นะจะประมาณเดือนครึ่งแล้ว <laughs> แยกนอกอ่ะ ไม่มีเวลา ก็เลยจะมาไล่เปลี่ยนจ้ะ เปลี่ยนกระถางให้เขาอยู่กระถาง5 นิ้ว ก็จะได้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยเนาะก็ค่อยๆ up size กระถางไปเรื่อยๆแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้มีนามว่าพระเจ้าอู้ทองนี่ เวลาเปลี่ยนกระถางอ่ะ ป้าอ้อยก็ จะเปลี่ยนก็คือก็จะเอากระถาง เนี่ยเปลี่ยนใส่ไปเลย ไม่ล้างรากไม่อะไรหรอกนะจ๊ะมันเหี่ยว กอใหญ่ๆอีกที่ป้าอ้อยเอามาทำให้เพื่อนๆดูแล้วพอไปปลูกไม้เนี่ยโอ้มันเหี่ยวหมดเลยเหมือนไอ้พวกอะไรนะไอ้เงินแสน อะไรไอ้เศรษฐีอะไรนั่นนะ มันเหี่ยวจ้ะ มันเพิ่งจะฝืนเพิ่งจะแทงรอดไหมออกมานู่นแหละก็ต้องเลี้ยงไว้อีกเป็นเดือนให้ใบ ซ้วยเขาออกมาก่อนนี่ เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนกระถางเพื่อนๆเนี่ยมันมีดินเก้าอยู่ก็ปล่อยเขาเถอะเพราะว่าดินก็ดินเราเองเนาะเนี่ยอย่างเงี้ย เราก็วางลงไปแบบนี้เลยจ้ะมันทำให้บอนซี่เรา ไม่โทรมไม่ไอ้นี้ด้วยเดี๋ยวเขาก็ได้อาหารไหม้เองจากดินไหม้เรานี่แหละ พอเปลี่ยน8 นิ้วไปเป็น6 นิ้วหรือ8 นิ้วก็แล้วแต่เพื่อนๆ ก็ค่อยว่ากันใหม่จ้ะนี่เห็นปะนี่เสร็จ อันนี้คือพระเจ้าอู่ทองเป็นไม้แยกนอกนะป้าอ้อยแยกของป้าอ้อยมาเองเนี่ยมีมากี่นอกก็ไม่รู้ มีมาซ่องนอกมั้ง ซ้ำนอพระเจ้าอู่ทองนี่เห็นปะเขาก็แตกดีนะจ๊ะ ไม้แยกนอกมันจะโตไวเพื่อนๆก็บอกแล้วพอมันเยอะก็ จะเอามาแยกแบบนี้ อันนี้แยกตั้งแต่เด็กๆเลย เขาก็จะดูแข็งแรงกว่าถ้าแยกแก่ๆน้อยต้นใหญ่ๆน้อยมันก็จะดูโทรมเพื่อนๆมันโทรมมันดูโทรมง่าย แต่นี้ว่าจะเอามังกรทองมาแยกยังไม่ได้มาแยกเลย อันนี้มันจะเป็นดินเยอะไปหน่อยเนาะ เป็นใบหู้กระจงกับดิน ตอนนั้นดินใบก้ามปูไม่ค่อยมีป้าอ้อยกวาดเอาหน้าดินนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ใบหู้กระจง ตายนั่นแหละใส่ไปนี่ก็เห็นมันก็ขึ้นจ้ะ ไม่จำเป็นต้องใบก้ามปูใบอะไรก็ขึ้นนี่ พระเจ้าอู่ทองเป็นบอนเก้านะเพื่อนๆนี่ใครยังไม่มีก็เดี๋ยวเตรียมตัวรอ ก็เลี้ยงไปไม่อาทิตย์หรอกนะเป็นเดือนต้องเลี้ยงไปอีก1 เดือนนู้นเนี่ย เลี้ยงให้มันใหญ่มันโตขึ้นไปแล้วก็อันนี้ก็คือบอดโอ้ไงท้อง ขยับก่อน วางไม่กึ่งกัน เดี๋ยวมันสิเหี่ย อันนี้คือบอนเก่าอะ ที่มันเป็นจุดอย่างเงี้ย อะไรก็ไม่รู้ ที่ป้าอ้อยเอฟมาว่าเป็นไอเนี้ย อสูรนิ้วเพชรแล้วส่งไปให้เขาดูเขาบอกไม่ใช่หรอก มันเป็นถ้าไม่เป็นเบญจกายแพร่งก็เป็น สัตตลุงเพื่อนๆแต่สัตตลุงของป้าอ้อยเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้คือเท้าสัตตลุงของป้าอ้อย นี่เท้าสัตตลุงของป้าอ้อยจะใบยาวๆ เนี่ยมีไอ้กระดูกแดงๆอย่างนี้ เพื่อนๆเนี่ยนี่คือเท้าสัตตลุงของป้าอ้อยนี่เห็นปะนี่ป้าอ้อยก็แยกนอมาเนี่ยป้าอ้อยก็จะมาเปลี่ยนกระถางแต่อันเนี้ยของป้าอ้อยนานแล้วนะ เพราะว่าแยกมาจากการป้าจอมาแหละก็เลยก็จะเอามาเปลี่ยน ก็เลยไม่รู้ก็ให้มันในนามสัตตลุงเหมือนกันเขาก็บอกว่าเท้าสัตตลุง ของป้าอ้อยก็สัตตลุงแต่ของป้าอ้อยเป็นใบยาวของเขามันเป็นใบเข้ามันจะมันกว่าป้าอ้อยใบของป้าอ้อยมันไม่มัน แต่บางคนเขาบอกของป้าอ้อยมันเป็นมันชื่ออะไรวะมหินทลาอุ้ยเอาให้งงไปหมดมันแล้วแต่ เพื่อนๆชอบค่ายในนามนายก็บอกแต่ของป้าอ้อยนั่นมันการดับจริงๆเท้าสัตตลุงแต่นายตะไหลละนี่เห็นปะเพื่อนๆอะไรก็ช่างเราถือว่าเป็นบอนเก้าเลี้ยงเราช่วย ต้องดูตอนโตเพราะว่ามันเพิ่งจะงอกมาป้าอ้อยซื้อมาแล้วมันก็ยุบไปแล้วมันก็โผล่มาแบบเนี้ยเป็นฝอยๆเลยป้าอ้อยก็เลยมาแยกได้4 หรือ 5 หน่อนี้แหละเนี่ย ได้ตอนซื้อนะอสูรนิ้วเพชรแต่พอมาดูมันไม่ใช้หรอกป้าอ้อยให้เข้าดูแล้ว <coughs> เขาก็บอกป้าอ้อยว่าเป็นเท้าสัตตลุงถ้าไม่สัตตลุงก็เบญจกายแพงเบญจกายก็จะไม่ใช้เนี่ยข้อป้าอ้อยนี่มันมีหัวแล้วนะ เพราะว่าเนี้ยมันนานแล้ว ตะก้อนเนี่ยก็ เอาไว้ข้างนอกไงไม่ได้ใส่ในตู้อบเขาก็เลยแงะๆแกนๆอย่างนี้แหละ ดินก็เหนียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเนี่ยเห็นไหม ข้อดินข้างบนออกหน่อย ใส่ไป แวบนี่เห็นปะอย่าไปขยุกขยิก สะเทือนรากเขา เดี๋ยวเขาจะไม่อยู่รอด เขาชอบเหี่ยว นี่เห็นปะจ๊ะ สิทธิ์เท้าสัตตลุงนี่ไง ก็ป้าอ้อยเขียนชื่อของป้าอ้อยว่าใส่กระทั่ง5 นิ้วเพื่อนๆใครมี6ก็ใส่6ป้าอ้อยก็อยากจะใส่5 นิ้วเพราะกะว่าเดี๋ยวอีกสักเดือน2 เดือนค่ายหน้าหนาวไงเพื่อนๆก็จะค่ายโต๊ะเล็กๆอย่างนี้แหละมันจะได้ไม่เหี่ยวไม่เรื่องเพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันร้อนไงกลัวมันจะร้อนหรือมันจะหนาวอะไรเงี้ย แล้วก็จะได้ไม่หัก <laughs> ต้นไม่ก็ใส่กระถางเล็กแต่ต้นก็ไม่เล็กนะจ๊ะอันนี้ชื่ออะไรว่า โอ้อันนี้ยักษ์กากนาซูนนี่เพื่อนๆนี่กากนาซูนมันมีซ่องแบบนะอันนี้คือกากนาซูนโบราณอะที่ใบยาวๆมันจะเป็นสีน้ำตาลนะ ยักษ์กากนาซูนนี้เขาจะมีซ่องย่างนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นใบ นั่นแหละมันมีสีชมพูปลายๆเดี๋ยวเอามาให้ดูอันนั้นกำลังจะแข็งแรงอ่ะเดี๋ยวจะมาค่ายเหมือนกัน มันมีซ่องย่างนะจ๊ะมันมีกากนาซูนโบราณกับยักษ์กากนาซูนนี่แหละ ก็ป้าอ้อยเห็นเขามีมาซ่องย่าง ก็ค่ายมันซ่องย่างนี่แหละ อันนี้บอนเก่าเนี่ยเห็นปะเพื่อนๆเนี่ยมันจะทรงใบแบบเนี้ย เห็นปะแต่เขาบอกเท้าสัตตลุง ถ้าไม่สัตตลุงก็เบญจกายแพงแต่ถ้าสัตตลุงของป้าอ้อยนะก้านมันดำนี่มันไม่ดำ หรือมันยังไม่แก้ก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเลี้ยงมาก่อนตอนโตเดี๋ยวค่อยว่ากันให้มันโตก่อน นี่ เราก็ทำไปแบบนี้นี่แบบนี้ นี่เห็นไหม เสร็จ เท่านี้เองวิธีการเปลี่ยนเนี่ยก็ตั้งไปเถอะเพื่อนๆใส่ตู้อบต้องใส่สักหน่อยก็ได้เพื่อจะให้มันยาวไหวพอใส่ตู้อบได้สักเดือนนึงเอาออกมาตั้งข้างนอกอีกเดือนนึงเพื่อนๆก็ค่ายได้แหละ หรือเอานั่นแหละปล่อยให้มันอยู่กับดินกับน้ำฟ้าลมไฟก็ว่าไป นี่ต้นหนึ่ง เนี่ยหมายแยกนอกนะพระเจ้าอู้ทองเนี่ย แม้มันฟื้นแหละยังซวยโผล่หัวไหมอีกแล้วมั้ง พอป้าอ้อยไม่ได้ไปทำอะไรหัวเขาเลยนี่เรียบร้อยอ่ะกระถาง อีกหนึ่งกระถาง วันนี้ได้ใครติดตามอ้อยก็รอดูนะจ๊ะวันนี้มีบอนซี่สวยๆเนาะ นี่เห็นไหม อันนี้รากเดินดีเนี่ยใบเนี่ยดึงไปเลยทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายป้าอ้อยบอกว่าไม่ต้องเสียดายใบดึงทิ้งไปใบเก้า เก็บไว้ทำเพื่อให้เขาเกิดใบไม้มันได้สวยๆ เรียบร้อย เสร็จอีกหนึ่งกระถาง พระเจ้าอู่ทอง เลข3กระถางไหนๆก็ใส่ให้เสร็จไปเลยเนาะเพื่อนๆเนาะบางทีก็กลัวจะเสียเวลาไง นี่จะเสร็จแล้ว นี่อู่ทองอีกหนึ่งต้น โอ้ได้หลายต้นเหมือนกันนี่ นึกว่ามีน้อยนะเนี่ย แยกเองนี่แหละลงเอง เป็นไม้แยกนอกจ้ะ ดึงใบไม้กระตุ้นเข้าเพื่อนๆเข้าจะได้ออกใบ แวบแวบ เลี้ยงอะไรก็ออกดอกออกเอ้ยไม่ออกลูกออกเต้า ยักษ์ไม่ออกเนี่ยยักษ์ไม่ออก ขยันแถงแต่ใบไม้ เอ้าลืมป้าย นี่ ทำไว้เพื่อนๆ ทำมันทุกวันบอกเลยให้ปลูกวันหนึ่ง10 ต้นก็ได้แหละ10 วันก็100 ต้นแหละนี่นี่นี่ นี่เห็นป่ะ นี่ ถ้าอันเนี้ยใช้ ใช้เท้าสัตตลุงเพราะของป้าอ้อยเอง ใบจะยาวๆเล่มๆแต่ดังแต่เดิมแล้วนะตั้งแต่ปีกายนั่นแหละใครมีคุณน้าที่กับคุณป้าได้ไปอยู่2 คนเท่านั้นละ3-4 คนนะ ป้าอ้อยจำได้ แยกนอกแบ่งค่ายไปอะ รุ่นแรกๆใครที่เขามาชมคลิปป้าอ้อยนะ เนี่ยป้าอ้อยก็มาผ้า เพิ่งจะผ้าเพิ่งจะได้เท่าเนี้ยไม่ได้ผ้านะแบบป้าจอมแล้วมันขึ้นมาเป็นฝอยๆแล้วก็มาแยกนอกเอา ไม่ได้ผ้าเป็นชิ้น นี่เห็นปะอันนี้บอนเก่า เนี่ย นี่ ฟึบ ไม่รู้อะไร เขาก็บอกเท้าสัตตลุงไม่ใช่ก็เป็นนางกากัน นางเบญจกายนางเบญจกายพูดผิดนางเบญจกายแพง นี่ เสร็จเรียบร้อยของการ up size กระถางบอนซี่ของเราเพื่อนๆใครที่ยังไม่ up ก็ไป up ซะนะไม่ up แล้วมันชิมไม่ใหญ่นะจ๊ะ up เสร็จก็แช่น้ำไว้1 คืนพอเช้าก็ใส่ตู้อบไว้อย่างเดิม1 เดือน แต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะตั้งมันอย่างนี้แหละ ตั้งให้มันอยู่เลื้อยเปื่อยเฉยแฉะไปอย่างนี้แหละในมันแข็งแรงก็ค่ายไป ก็แล้วแต่ได้หมดอึ๊บ เดี๋ยวข้ออนุญาตวาง ทอด ทุ่งมือก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาค่ายบอนซี่กันเมื่อมันกระลุ่มกระลุ่มมาอีกแล้วนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย <laughs> อะไรนะ วังทองอะไรนะนามสุโขทัย มีลูกค้าป้าอ้อยบอกว่าอย่าเพิ่งส่งบอนน้ำท่วมข้าวออกเมื่อคืนพอดีน้ำท่วมเนาะ อยู่บ้านไหลชัยน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยแต่รู้จำได้วังทองพิษณุโลกเนาะยังไงก็ขอให้น้ำลดไวๆนะจ๊ะ แล้วใครเนาะดูข้าวปะต่างประเทศเนี่ยโอ้โหน่าสงสารจังเลย จะทำยังไงดี มาต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งอันนี้มีนามว่าหลวงปู่แว่นเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่มีหลวงปู่แว่นจะเอาไปสะสมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทจะหลวงปู่แว่นข้อดึงนะ250เพื่อนๆ หลวงปู่แว่นเอาไปสะสมได้จ้าใคร สะสมตับเกจิอาจารย์ หลวงปู่แว่น250ทุกอย่างมีค่าจัดส่งนะจ๊ะอันไหนที่รวมส่งป้าอ้อยจะบอกรวมส่งเนาะ หลวงปู่แว่นต้นนี้ นี่ให้ดูรากเพื่อนๆต้นนี้คือเบญจรงค์น้ำทองนะเพื่อนๆนี่ป้าอ้อยจะทำให้เพื่อนๆดูอย่างนี้นี่แล้วดูนอกข้างในเข้ายุบแล้วเข้าเพิ่งจะขึ้นมานะจ๊ะกอนี้ถ้าเกิดใครจะรับป้าอ้อยข้อที่250 บาท เพื่อนๆอย่าไปมองว่าเล็กให้ดูข้างใน เพราะว่ามันยุบพึ่งโพ่จ้ะเนี่ยถ้าเปลี่ยนไปถึงเปลี่ยนกระทั่ง8 นิ้วได้เลย อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะจ๊ะเข้ายุบแล้วเข้าโพ่มาเพราะว่าป้าอ้อยก็รับมาราคาแพงเพราะเขาคล้ายๆว่ามันเป็นหัวธรรมชาตินั่นแหละ อย่าไปดูลำต้นนี่ให้ดูนี่ดูเนี่ยเป็นเนื้อเป็นนั่ง250จะเบญจรงค์น้ำทองแล้วด่างดีด้วยนะ เบญจรงค์น้ำทอง250เหมือนกันจ้ะเป็นฟอร์มกอนะจ๊ะเพื่อนๆกอธรรมชาติอันนี้ไม่ได้กอเอามารวมกันนะกอธรรมชาตินะจ๊ะ อันนี้อ้าวใครตามหายักษ์การุณราชเพื่อนๆยักษ์การุณราชต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่ซ่องอุ๊ย ทิมเอาโดนหัวหรือไงวะ <laughs> ดังกึบขอโทษ เนี่ยมีนอด้วยนะเพื่อนๆนี่มีลูกแล้วนะหนึ่งต้นการุณราชต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทจ้ะเพื่อนๆยักษ์การุณราช200 บาท ใครยังไม่มีเอาไปสะสมอ้าวผูกไส้เว้นนี่ขนาดไส้เว้นเลยนี่ ปฏิโท ยักษ์การุณราช200ไม่เอา220มีลูกแล้วหนึ่งต้นเสียใจ เรื่องอะไรลืมไปว่าเป็นยักษ์ <laughs> เดี๋ยวค่ายเข้าเหนือ <laughs> ยักษ์การุณราชเพื่อนๆ220 บาทจ้ามีซ่องต้นนะจ๊ะมีลูกแล้วเนาะ ใครยังไม่มีจะเอาไปสะสม มันมาแดงแป๊ดแป้แล้วนะใบเริ่มห่อขึ้นมาแล้วนะเริ่มห่อแล้วเอามีลูกจริงอันนี้ไม่ได้โกหกเห็นชัดไหมจ๊ะการุณราช220 บาท ต่อไปอันนี้มันชื่ออะไรว่า ไอ้บอนพันเนี้ยนะ อ๋ออันนี้เทพไส้หลุงหลุงเขียนผิดไส้หลุงสักกระเบือ เทพไส้หลุงเพื่อนๆเทพไส้หลุง เดี๋ยวเขียนชื่อก่อน เทพไส้หลุงต้นนี้นี่เพื่อนๆนี่นะรูปร่างแบบเนี้ยด่างๆเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ย เริ่มกัดซี่มาแล้วนี่เห็นปะเพื่อนๆเข้าหนาจะสวยเขาถึงได้ชื่อเทพไส้หลุงเนาะใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทจ้ะ เทพไส้หลุงซ่อง ปากกากัน200 บาทเพื่อนๆเทพไส้หลุงเนาะ200จ้า นี่เห็นไหมจ๊ะ เทพไส้ลุง ต่อไป อันนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเพื่อนๆผู้เฒ่าเฝ้าเรือนฟอร์มกอธรรมชาตินะจ๊ะกอธรรมชาติกอนี้ป้าอ้อยข้อที่280 บาทเนาะ ไม่ใช่กออันนี้นะไม่ใช่กอรวมให้ดูก้อนนี้กอธรรมชาตินะจ๊ะมีลูกมีแม่นี่เนาะอันนี้คือแม่เข้าใบใหญ่เนี่ย ป้าอ้อยข้อที่280จ้ะ เดี๋ยวเอี้ยวแม่เข้าไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมันสิง่ายเงิบ เนี่ยแทงรอดไม่รอดโอ้โหเพียบเพื่อนๆผู้เฒ่าเฝ้าเรือนผูกให้ ป้าอ้อยข้อที่280 บาทจะเป็นฟอร์มกอเพื่อนๆไม่เปลี่ยนกระถางเราเองป้าอ้อยอย่างนี้แหละดีไม่เปลี่ยนให้หรอกเพราะว่าป้าอ้อยก็จะได้แพ็คง่ายๆเนาะนี่280 บาทให้ดูลูกนี่เห็นปะ นี่หน่อใหม่เพิ่มขึ้นอีกแล้วนี่เห็นปะจ๊ะ280ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ฟอร์มกอ 280นะจ๊ะ280 บาทผู้เฒ่าเฝ้าเรือนให้ดูกอเนาะ นี่เนาะนี่เนาะจ๊ะ ต่อไป อินทรชิตหน้าทองอันนี้แม่เพื่อนๆเห็นไหมอันนี้ลูกลูกลูกเนาะ ลูกมี3ต้นใช่ป่าวะใส่เว้นสองต้นสองต้นอ่ะนับสองต้นก่อนนี่ให้ดู นี่เริ่มกัดซี่แล้วนะจ๊ะอินทรชิตหน้าทองนี่ลูกออกมานี่ด่างทั้งนั้นเลยนะนี่เห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ย ลูกออกมาด่างนั้นนะอันนี้ป้าอ้อยข้อที่280เหมือนกันจ้ะอินทรชิตหน้าทอง280หน้าทองเนาะป้าอ้อยเคียนทองนะ280จ้า หรือเขาเรียกกันเท้ามหาพรหมอะไรเพื่อนๆเนาะ ใช่ไหมป้าอ้อยเมื่อจะจำได้แวบๆนี่ แต่น้าชมพูของป้าอ้อยหมดแล้วยอด ยาวไม่ยาวเฟื้อย <coughs> อันนี้ลูกไม้จ้ะเพื่อนๆจ้า ลูกไม้ใครชอบข้องแป๊กลูกไม้ลูกไม้ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทจ้ะลูกไม้เนาะ นี่แหละใบแปลกมากและสวยมากน่ารักตะมุตะมิยังไงก็ไม่รู้250น่ารักเหมือนป้าอ้อยละจ้ะ <laughs> อ้าว ไม้สวยเพราะคนค่ายน่ารักไงเพื่อนๆถูกไหมนี่เห็นไหม <laughs> เขาบอกว่าไม่งั้นจะเลือกไม้สวยๆมาได้ยังไงคนค่ายแบบไหนไม้ก็แบบนั้นแหละ <laughs> ค่ำวะ ไม่มีใครยกให้หรอกเพื่อนๆต้องยกตัวเอง <laughs> อันนี้อะไรวะอันนี้นำโชคเพื่อนๆอุ้ยนำโชคเป็นบอลทำยางนะจ๊ะบอลอาจจะแพงนิดหน่อยจะบอกว่าแก้แล้วสวยมากนำโชคเพื่อนๆนำโชคกระทั่งนี่อย่าว่างันนี้นะ ข้อที่280นะเพื่อนๆนั่นแหละ ซึ่งจะมีต้นเดียวก็เหอะแต่มันเนาะมันเป็นบอลแพงเนาะใจยากค่าย300ด้วยเพื่อนๆแต่ว่า ใจก็ไม่ยากค่ายด้วยไม่เคยเจอเลยยากได้มานานแล้วนะ ซื้อเอฟต้นเล็กมาป้อยเอฟต้นเล็กมาวันนั้นนะที่ให้โดดเท่าไหร่ กี่บาท100หรือเท่าไหร่นะ เออเนี่ยที่เท่านี้ เนี่ยแล้วมาให้ดูนี่280จะนำโชคอ้าวเขามีป้ายอยู่แล้ว นำโชค280วันนี้มีแต่บอลชื่อแปลกๆมาทางนั้นเลยใครยังไม่มีรีบเอามาสะสม ต่อไปจะเป็นบอลกระถาง8 นิ้วนะจ๊ะ อันนี้คือไก่ทองมณีเพื่อนๆไก่ด่างทองมณีนี่ไง ที่ป้าอ้อยเคยเอามาค่ายเพื่อนๆด่างมั้งไม่ด่างมั้งแต่เนี้ยเนี่ยคือด่างจริงๆเนี่ย ไก่ด่างทองมณีกอนี้มีทั้งหมดอุ้ย มีคนสร้างไก่เออใช่ลืมนึกถึงวันนี้ไก่ด่างทองมณีเขาจะดูคลิปไหมอะ อุ้ยขอโทษจริงๆนะจำแต่อีไก่เศรษฐี เขา ตายแล้ว ไก่ด่างทองมณีเพื่อนๆนี่นะจ๊ะใครจะรับกอนี้มี3ต้นป้าอ้อยขอที่300 บาทเพื่อนๆกระถาง8 นิ้วไก่ด่างทองมณีเนาะ อันนี้ด่างจริงนะจ๊ะ ไก่ด่าง ทองมณี มี3ต้นข้อ300จ้ะต้นละ100 บาท กระถาง8 นิ้วนะจ๊ะทุกอย่างมีค่าจัดส่งนะจ๊ะไก่ด่างทองมณีเนาะ ต่อไป อันนี้ไม่ค่อยเคยเห็น ชื่อก็ดีก็เลยเอามาตอนแรกนึกว่าอะไรวะ มิ้งมงคลไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้เป็นซ่องต้นแม่อยู่ในกระถางใหญ่ๆเพื่อนๆให้ดูมันมีจุดแดงข้างในนะเพื่อนๆมีเม็ดสีแดงข้างในเห็นอย่าง อันนี้เอาอย่างเงี้ยอ่านชื่อเมื่อกี้เงี้ย มั่งมีทรัพย์เพื่อนๆชื่อมั่งมีทรัพย์ ใครจะรับมั่งมีทรัพย์ กระถางนี้มีซ่องต้นเป็นต้นแม่แล้วนะมีซ่องต้นต้นแม่ป้าอ้อยข้อที่350 บาทเพื่อนๆ350 บาทเขาบอกมันเป็นบ่อนเก้านะ ป้าอ้อยก็ไม่รู้นะ ชื่อดีก็เอามางั้นแหละข้องแป๊กก็จะมาค่ายเพื่อนๆแล้วเขาสวยด้วยไงถ้าไม่สวยก็คงไม่เอามา แล้วต้นใหญ่เพื่อนๆเท่ากับต้นละ170 บาทเอง เป็นสายแม่พันธุ์แล้วนี่กอเบลเลอร์ประเทศนี่นะจ๊ะ มั่งมีทรัพย์เนาะนี่เนาะ ต่อไป อันนี้คือวิษณุกรรมประสิทธิ์เพื่อนๆชื่อของกรุงเทพมหานครตัวสุดท้าย มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางสายแม่พันธุ์วิษณุกรรมประสิทธิ์ใครจะรับกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่280 บาท280 บาทมีซ่องต้น กระถาง8 นิ้วนะจ๊ะ วิษณุกรรมประสิทธิ์เนาะ ของป้าอ้อยเยอะวิษณุกรรมประสิทธิ์อ่ะถึงจะไม่รับเข้ามาของป้าอ้อยก็มีเยอะ ค่ายมาแต่ดังแต่เดิมเลย ตอนนี้ไม่มีแล้ว เลิก <laughs> ตอนนี้หมด เลิกแต่หัว ต่อไปกระถางสุดท้าย กระถางนางฟ้าเพื่อนๆพรหมพิมาน พรหมพิมานกอธรรมชาติเลยนะป้าอ้อยให้ดูกอธรรมชาติไม่ใช่รวมกอเนาะ ไม่นับหรอก1 2 3 4 5 7 8 9นี่ตัดใบทิ้งไปเยอะแล้วนะเพื่อนๆมันห้อย ป้าอ้อยก็เลยเอามาให้ดูนี่เพื่อนๆฝนมันตกไงพรหมพิมาน กระถางนี้กระถาง10 นิ้วกระถางนี้ ป้าอ้อยข้อที่650 บาท รวมส่งเพื่อนๆเอาไปตั้งซ้วยได้เลย650 บาทรวมส่ง รวมส่งนะจ๊ะใครอยากได้เอาไปตั้งสวยๆป้าอ้อยจะบอกว่า พรหมพิมานเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะของป้าอ้อยแดดลอยฝนลอยเลี้ยงมาแล้วนี่แน่นๆมี1 2 3 4 5ไม่รู้6แล้วก็มีลูกเล็กขึ้นมาอีกเนี่ยให้เพื่อนๆดูอะ เนาะนับเอาเองนักจะยกนาน650รวมส่งจ้ะกระถาง10 นิ้ว เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าบอกกล่าวให้เพื่อนๆฟังเนาะวิธีการเปลี่ยนกระถางบอนซี่พอถึงเวลาเราต้องเปลี่ยนนะจ๊ะเพื่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวบอนซี่เราไม่โตนะจ๊ะ ป้าอ้อยฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆคนเลยที่ให้การสนับสนุนป้าอ้อยตลอดมาเนาะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า